วันนี้มาทำอะไรครับ ถ่ายหน้าหน่อย
มาเด็ดสตรอเบอรี่ครับ
ครับโอเคสตรอเบอรี่นะครับปลูกไว้กินเองเหรอครับ
ปลูกไว้กินเองครับ
ครับเดี๋ยวดูดิมีกี่ลูกครับ
มี2ลูกครับ
เด็ดดูเลยครับ
แล้วก็ด้านบนก็จะออกเป็นใกล้ออกแล้วครับใกล้ออกเป็นลูก
อ๋อครับครับเด็ดมาลูกหนึ่งนะครับเดี๋ยว
อันนี้จะเป็น
ดูที่เหลือแดงไหมครับโอ้ยแดงน่ากินจังเลยเอา ดูที่เหลือดิที่เหลือมีกี่อีกลูกสองกี่ลูก
ที่เหลือก็
ยังไม่แดงใช่ไหมครับ
นี่ อันนี้ยังไม่แดงครับถ้าแดงมันจะเป็นลูกแบบนี้
อ๋อ ครับ แล้วก็จะไว้กินนะครับโอเคมาดูที่เหลือเป็นส้มอะไรครับส้มกินเปลือก ส้มกินได้ทั้งลูกนะครับ
ส้มกินได้ทั้งลูกเลย
ครับ ลูกนี้นะครับ
ลูกนี้ลูกใหญ่มาก
ลูกนี้ลูกใหญ่มากแต่ภาพมองไม่เห็นอ่ะ
อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ส่วนนี้ก็
แต่มันพอเหลืองๆใช่ไหมพอเหลืองๆอ๋อ
ตัวนี้ก็จะใหญ่เหมือนกันครับแต่อันนี้มันก็จะใหญ่ พอเทียบกันเนี่ยก็ใกล้ใหญ่พอๆกันแต่อันนี้มันจะเล็กกว่า
อันนี้จะเหลืองไหมเหลืองดูดิเหลืองเหลืองดูให้ติดแสง
ลองเด็ดดู
ถ้าเด็ดด้วยแหละอ่ะเด็ดดูเหลืองกินได้แล้วแหละเพราะว่ากินได้แล้วมันเหลืองแล้วได้ดูจะหาโทที่สว่างก่อนพอดีมันที่มืดอ่ะแล้วโทรหันก้นมาดู เหลืองกินได้แล้วลองกัดดูดิกัดดูสักคำดูก่อน กัดดูสักคำก่อน หวานไหม
หวานครับ
ไปดูลักษณะของส้มเป็นยังไงลักษณะส้มนี้จะเหมือนลูกพลับใช่ไหม เหมือนลูกพลับ จะไม่เหมือนส้มธรรมดาเนาะเป็นเหมือนลูกพลับ ออกจะทางหวานนะครับนะแล้วก็เปลือกออกไปทางกลิ่นส้ม เน้นไปทางหวานเยอะเลยครับกินได้ทั้งเปลือกทั้งลูกนะครับ นี่ต้นเขาครับ
แล้วจะมีลูกเล็กอยู่ด้วย
ลูกเล็กอยู่ด้วยเนาะ
อันนี้
โอเค กินได้ลองกินดูดิกินสักคำดูก่อนไม่เป็นไรเพราะว่าตอนเช้ารดน้ำต้นไม้แล้วสักนิดหน่อยทำคลิปพอดีเลยเอาลูก ดูหวานโชว์รอยกันกัดให้หน่อย โอ้เนื้อจะเป็นคล้ายๆลูกพลับเนาะ ส้มคล้ายๆลูกพลับนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่แปลกหากินยาก ก็สามารถปลูกกันได้ครับสั่งจากลาซาด้านะครับลูกกลมๆจะเน้นหวานลูกเรียวๆจะเน้นเปรี้ยวนิดหน่อยครับลูกกลมนะ โอเค <laughs> โอเคจ้ะบ๊ายบายสวัสดีก่อนสวัสดีครับ ปลูกกินเล่นที่บ้านได้ไหมได้นะครับโอเคครับ
ได้ครับ